โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับผมแอลนะผมก็วันนี้อยู่ในเกม Iruna online นะผมก็เป็นเกมที่เพิ่งกลับมาเล่นนะผมแล้วก็เป็นเกมที่เพิ่งครบรอบ10 ปีไปนั่นเองก็มาอัดคลิปกันหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเพิ่งกลับมาเล่นนะตอนนี้ก็ อัปเดตไปไกลมากผมก็ทำการไล่เดิน quest แล้วก็เก็บเลเวลเก็บของตอนนี้ก็ได้ของพอสมควรแล้วพอจะ เวลเองได้สบายๆเลยผมแล้วก็พาตัวละครในเกมตัวละครผมเองอะผมเล่นหลายตัวนะครับผม ก็เวลสูงแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน่อยละกันก็นี่นะผมตัวในกิลนะผมเป็นตัวละครที่ผมเล่นเองทั้งเลยนะผมมันจะมีอยู่2กิลนะนี่คือกิลเดิน quest นะผมก็จะเอามาดูดเวลนะผมก็มี303ตัวนะผม ที่เหลือจะเป็น200 220 240นะผมก็ประมาณนี้นะผมก็ มี หลายอาชีพมากมายให้เลือกเล่นเลยนะผมก็ตอนนี้มันมีอาชีพใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมก็ยังไม่ได้รู้เลยว่าอาชีพใหม่เล่นยังไงเนาะเดี๋ยวจะลองไปเล่นกันดูนะผมมี Servant Summoner หมอผี แล้วก็อีกอันนึงเป็น สายพิเศษนะผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสายอะไรน่าจะเป็นไอ้นี่แปรธาตุแปรธาตุนี่มันก็มานานเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เล่นไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวว่าจะลองเล่นไกด์ครบทุกสายแล้วผมแล้วก็จะมาทำการรีวิว หลายๆอาชีพให้ทุกคนได้รู้กันนะผมว่าอาชีพไหนมันเล่นยังไงแล้วก็ใช้ของยังไงกันบ้างนะผมเอาแค่พื้นฐานนะผมแค่พอหาได้ของไม่หายาก ก็วันนี้ตัวละครที่ผมอยู่กับผมตอนนี้ก็คือเป็นนักพจน์นะผมอาชีพนักพจน์นะครับ ก็มันมี skill ใหม่เข้ามานะผมแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปทำเลยนะผมเดี๋ยวรอไป นั่งทำกันที่หลังนะผมแล้วก็จะมารีวิวกันอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวอันนี้เอาเกริ่นๆไปก่อนเนาะว่าพจน์ผม เวลยังไงผมใช้ของอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู status ก่อนเลยนะผมนับพจน์นะครับผม status อยู่ที่ผมเล่นสายเป็นสาย Shield Break นะผมก็ลง ATR เยอะๆนะครับผมแล้วก็ AGI crit ครับผมลง VIT ไว้สักนิดนึงครับผมอันนี้เอาไว้ ลงบอสนะครับผมอย่างเช่นแบบเราจะไปลง ความจริงไม่ต้องอัพเลยก็ได้นะถ้าคุณจะเวลอย่างเดียวนะส่วนใหญ่ที่เวลก็คือจะเป็น map ยักษ์นะผมไม่ต้องอัพเลยก็ได้นะผมเพราะว่ายักษ์มันตีอัตราส่วนเนาะก็ยิ่งเลือดน้อยก็จะตีอัตราส่วนเบานะครับผม ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงนะผมก็แล้วแต่ผมสำหรับใครจะอัพไม่อัพก็แล้วแต่ผมเอาไว้ลงบอสเวลาเคลียร์ quest นะผมก็จะถึงหินสีได้นี่เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะจำเส้นทางไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ผมก็มารื้อฟื้นแล้วก็ ทำการเคลียร์หลายๆอย่างให้เข้าใจนะผมแล้วก็ตามอัปเดตของก็ status เสริมก็อยู่ที่100บวกนะผม100บวกเดี๋ยวก็ไล่ๆทำผม ignite กดไปประมาณ19 ครั้งเองนะผมเพิ่งปลดมาเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ผมไอ้ดู stat ก็คือ ATK ผมจะอยู่ที่ 5,000 นะผม 5,150 เลือดจะอยู่ที่ 2,200 นะผมไอ้ 22,000 นะผมก็เป็นเลือด base 22,000 นะผม แล้วก็ mana อยู่ที่ 3,700 นะผมนะ3,700 เพราะว่าผมใส่หินสีด้วยเนาะโอเค มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูหินสีนะผมหินสีก็เม็ดแรกนะผมจะใส่เป็นปีศาจมังกรเลเบียมมังกรเลเบียมผมเอามาทำอะไรก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยผมมันจะเพิ่ม Max HP สูงสุดไอ้ Max MP นะผมก็คือ Max Mana เนี่ยแหละ สูงสุดบวก 10% ต้านทานเวทบวกอีก 10% ลบเวทบวกอีก 5% แล้วก็ป้องกันการล่านะผมอันนี้ไม่ค่อยมีส่วนเท่าไหร่นะผมเอาแค่ MP 10% เท่านั้นเนี่ยเพราะว่าเวลาผมเวลเนี่ยมันกด mana ได้รัวๆเนาะมันไม่เสียเวลาว่าต้องรอเวลาเรากดลัดอะ max mana เราจะหายไปเยอะนะครับผมก็เลยใช้หินนี้มาช่วยทดแทนนะผมต่อมาเป็นซาเซลนะผมก็เป็นหินเก่าหินแก่หินตำนานนะผมหินเม็ดสีแรกเลยผมของเกมนะ ซาเซล ATK บวก2 MATK บวก2นะผมก็ได้ใช้แค่ ATK อย่างเดียวนะครับผม นักผจญภัยอันนี้เดินถึงหินสีก็จะได้มานะผมได้เป็นสีเขียวนะผมก็เลยเล่นเป็นสายกายภาพนะปกติถ้าได้เป็นสีแดงหรือสีฟ้าเนี่ยผมจะเล่นเป็น auto นะผมแต่ได้เป็นสีเขียวมาผมก็เล่นกายภาพไปเลยแล้วกัน แล้วก็วันเทียนนะผมวันเทียนก็เป็นหินกายภาพนะผมเป็นหินบวก ATK นะผมลบ MATK นะผมก็จะหักล้างกับซาเซลไปนะครับผม ก็จะได้ ATK มาที่ 5% นะผม2เส้นนี้นะไอ้2เม็ดนี้ ต่อมาเป็นแบงค์อันนี้ผมยังหาสีอื่นไม่ได้ผมก็เลยใส่มิกไปก่อนนะผมก็จะได้เป็น auto มาผสมด้วยนะผมก็เส้นสีรวมกันจะได้แบบหลบหลีกนะผมแล้วก็หลบเวทหลบอะไรอัพขึ้นนะผม ATK เจาะเข้าความแรงอาวุธบวกนะผมแล้วก็ MATK เจาะเข้าความแรงเวทเจาะเข้าก็ช่วยนิดนึงนะผม auto skill APD แล้วก็อัตรา critical อันนี้ก็จะได้จากเส้นสีม่วงนะผมฟ้ากับแดงนะผมก็จะได้เป็นอัตราคี นะครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับหินสีนะ อ่ะต่อไปไปดูของกันนะผม Dragon Claw นะผมเป็น Dragon Claw Add Max นะผมก็ใช้เป็น add ไม่ max ก็ได้นะผม add เท่าไหร่ก็ได้นะผมเอาไปอัพครับผมสำคัญคือต้องอัพนะเพราะว่าออฟมันโกงนะผมเวลาอัพแล้ว ก็ได้ออฟตามนี้ผมยัดเป็น G ดูนะผมหินเก่าอยู่เลยนะครับผมยังใช้ได้อยู่ทุกวันนี้นะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะผมใครไม่มีงบก็ใช้นี่ครับผม G ดู5บอยมั้งถูกมาก ชุดเป็นใช้ไฮดิเมลครับผมอัพสุดนะผมอัพสุดที่เมือง ล่าสุดเมืองอะไรใกล้ๆใกล้ๆเมืองสุดท้ายผมเมืองญี่ปุ่นนะผมจำไม่ได้นะ ก็อัพมาแล้วนะผมจะได้ออฟตามนี้ผม MATK แล้วก็ ATK ด้วยนะผมก็ ถือว่าดีครับผมมันมีอาวุธเจาะเข้าด้วยนะผมแล้วก็มีหลบเวท 8% ด้วยนะผม ที่ผมต้องการหลักคืออันนี้หาก HP ต่ำกว่า 25% จะลดความเสียหายคือมันเอาไว้กันตายนั่นเองเวลาเวลมันจะชิลนะผม ใครจะใส่เป็นอีลาก็ได้นะผมก็มีปัญหานะอีลามันก็ดีนะผมแต่มันต้านทานอาวุธเยอะนะครับผมเพราะถ้ามาสู้กับยักษ์เนี่ยคือโดนต่อยทีแบบเกือบร่วงนะครับผมเพราะว่ามันตีแรงชิบหายเลยนะ ก็ถ้าชุดนี้ก็คือเกือบตายก็คือโดน2หมัดรวดก็ไม่ตายครับแต่ถ้าเป็นอีลา2หมัดคือขึ้นสถานะพิเศษเลยคือกูตายแล้วอ่ะประมาณนั้นแต่ชุดนี้มันจะกันตายได้อยู่ก็คือโดนไป3หมัดก็คือไม่ตายมันยังมีเลือดแบบลดความเสียหายให้อยู่เนาะก็เป็นชุดที่เอาไว้บอทเวลได้ดีครับผมชุดนี้นะเสริมเป็นเซนเตอร์กิฟต์อัพสุดนะครับผมตอนนี้อัพได้แค่ขั้นเดียวนะครับ อัพได้แค่ขั้นเดียวจริง ไม่รู้นะคนมีเปล่านะยัดเป็นดาจโตนะผมก็หิน auto เวทนะผมถามว่าเปลี่ยนเป็นหินอื่นได้ไหมมีหินอื่นทดแทนนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าคุณไม่ใส่หินอื่นก็คุณใส่เป็นเสริมอื่นที่มี auto อยู่ในตัวแล้วก็ใส่เป็นเสริมเป็นพวก อีวีด้าผมหินวีด้านะยัดได้เหมือนกันนะผมใช้แทนได้เลยที่เอามาใช้ในเกิดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นของเหลือแล้วก็ใช้ง่ายดีนะผมขี้เกียจหาใหม่นั่นเองก็ใช้แบบนี้ไปก่อนเพราะว่ามันก็เวลได้สบายตีแรงอยู่นะผมตีไม่ถึง20วิ10 15วิ13วิก็ตายแล้วครับยักษ์นะ ก็ off ตามนี้ผมได้ auto เยอะด้วยนะ อีกอันนึงเป็นไอ้นี่หูเอลนะผมอันนี้ไว้สถานการณ์เจอบอสที่แบบแม่งตีโดนตลอดอะผมเลยถึงเปลี่ยนนะ แหวนอะไรก็ได้ครับผมยัดเป็นนักรบแสงนะผมก็ผมใช้แหวนเป็นแหวนต่างหูแห่งปัญญานะผมจะลบ MATK ไป 5% ต้านทานเวทบวกอีก 5% เพราะตัวเรานะโค้ดเรามันจะเสียเรื่องต้านทานเวทจะไม่มีใช่ไหมเราจะเน้นหลบเวทอย่างเดียว ก็คือตรงนี้จะช่วยได้นิดนึงเพราะว่าโค้ดส่วนใหญ่เราไม่ได้ใช้ mage อยู่แล้วเนาะ MATK เนาะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ก็ยัดเป็นนักรบแสงไปครับ ก็ตามนี้ครับผมมาเดี๋ยวผมจะ buff ตีให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอดูดวงก่อนเนาะมันมีเว้นดูดวงเข้ามานะผมก็ดูดวงไงก็ได้5ดาวตลอดนะครับผม โอเคผม buff รัดก่อนไอ้ buff บีกัน เพิ่มมาเพิ่มbuff เสร็จปุ๊บก็จะอยู่ที่ ATK อยู่ที่ 5,400 เพราะว่าไอ้นี่ผมไม่ได้ up เนาะก็ status ผมยังทิ้งไว้แค่นี้อยู่เนาะ ปั๊บ เดี๋ยวเรามาเวลกันเลย อ้าวอ๋อยักษ์มันไม่ได้ bug นี่หว่าโทษทีโทษที ก็สังเกตได้ไหมผมว่ามันตีค่อนข้างจะแรงนะผมอันนี้ตีถูกธาตุเลยนะ ส่วนยักษ์มันเป็นธาตุไร้ธาตุเนาะเราจะสลับอารมณ์ได้นะผมจะตีอยู่ที่ 8,800 นะผม 8,800 นะผม damage คีนะ 8,800 เห็นไหมทุกคน ไอ้ที่เห็น 12,000 นี่เป็นไอ้นี่นะผมนักรบแสงนะ 12,000 นักรบแสงนะผม เห็นใช่ไหมส่วนดาจาโตจะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 7,000 นะผมดาจาโตนะ auto ดาจาโตอยู่ที่ 7,000 เพราะเราไม่ได้อัพอินนะผมมันเป็นหิน auto เวนนะเห็นไหมผมตีแป๊บเดียวเองก็ตายแล้ว ตีไวมากนะครับผมเพราะว่ามันตายครับผมยักษ์มันไม่ค่อยเกิดเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาทำ bug อ่ะ เนี่ยผมตีอยู่ที่เพจ 8,800 นะผมเราอัพได้อีกนะ status เราเหลืออีกต้อง150นะผมแต่ยังไม่ได้อัพเนาะ เพราะยังไม่รู้จะอัพอะไรเพราะว่าอนาคตมันอาจจะแบบต้องอัพเนี่ยผมโดนยักษ์คีใส่เชฟเบใส่ 13,000 เห็นป่ะทุกคนไม่ตายนะครับ ถ้าเป็นอีลานะจะโดนอยู่ที่เกือบ 20,000 นะครับผมเกือบ 20,000 คือเหลือจะติ่งเลยครับ ถ้าคุณใส่อีลานะเพราะเชลเบมันเป็น skill กายภาพนะผมมันเลยโดนต้านทานอาวุธมันลบ25เนาะมันเลยโดนแรงนะครับผม เห็นไหม คือแรงมากเลยนะทุกคนเห็นไหมคือฟาร์มชิวๆครับผมเพราะว่าเรามีหินสี auto กับหินสีเจาะเข้าด้วยนะผมเชลเบรกมันเลยแรงนะ ก็เชลเบรกจะอยู่ที่ผมไม่ได้เปิด damage ให้ดูนี่หว่า เชลเบรกอยู่ที่ 40,000 นะผม 40,000 นะเห็นไหม 42,000 เลยนะทุกคนเชลเบรกอยู่ที่ 42,000 auto ก็จะอยู่ที่ 7,000 นะผม auto ดาโต 7,000 เห็นไหมทุกคนสร้างความเสียหายเวทมนต์ 7,000 6,900 นะ auto มันจะเบาหน่อยนะผมสำหรับดาจาโตนะเฉพาะดาจาโตนะส่วนสร้างความเสียหายกายภาพ 12,000 เนี่ยเป็นของนักรบแสงนะผมทุกคนเห็นอ่านดีๆนะ นักรบแสงนะครับผม 17,000 จะเป็นตีกายภาพนะผมมาตีปกติติดคีสีส้มนะ ประมาณนี้ครับผม สำหรับ โพสผมนะก็ เวลได้ครับผมเวลสบายเลยพาเวลสบายเลยไม่ต้องมี buff นะผมเห็นปะอยู่ที่ 13,000นะผมไม่ตายแน่ๆนะ เพราะยังไงก็ดูดเลือดทันเพราะว่าเราเน้นเล่นแบบนี้อยู่แล้วเนาะกันตายอยู่แล้วเราจะได้เวลนานๆแบบไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องแบบยืนบอทไปได้เลยสำหรับใครมีบอทก็บอทเวลได้เลยเพราะว่ามันสบายครับผมแล้วก็เวลตันแล้วด้วยนะผมสำหรับตัวละครผมนะ เวล50นะผม ก็มี2ตัวนะผมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพระนะผมซึ่งยังไม่ได้ทำนะ โอเคเดี๋ยวผมกด Ignite ก่อนแล้วกันเนาะ Ignite ตีนะครับผมเดี๋ยวดู Ignite ตีนะครับ ก็ตอนนี้เป็นกิจกรรมครบรอบ10ปีปะ เฮ้ย GM เฮ้ยทุกคนผมเห็น GM เขามานั่งดูอย่างนี้เลยเหรอ เชดเคเดี๋ยวนี้ GM พัฒนาเพราะว่าเกมมันเพิ่งอัปเดตเนาะก็เลยมานั่งดู อันนี้เป็นน่าจะเป็น GM จากเซิร์ฟทางเซิร์ฟเขานะครับผมน่าจะเป็นทางเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ เขาน่ามาสอดส่องเรานั่นแหละพวกเรานะ เพราะผมปิดคนไปแล้วนะเห็นไหมทุกคนผมปิดคนไปแล้วนะคือคนทุกคนสีฟ้าๆใน map เนี่ยไม่มีแต่เขาเห็นคนเดียวคือเขาเป็น GM นะครับ ผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกัน ก็โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ โพสผมนักโพสผมนะก็ประมาณนี้เวลได้สบายสำหรับใครอยากเล่นตามก็เล่นได้เลยครับผมเพราะงบผมมันถูกนะก็คือหาของใช้อัพเองได้เลยนะมี Dragon Claw ก็ต้องไป โอเคครับผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับใครที่เพิ่งมาดูใหม่หรือดูนานแล้วแล้วเพิ่งกลับมาเล่นพร้อมๆกันก็ สามารถพูดคุยคอมเมนต์ได้นะผมว่าความรู้สึกกลับมาเป็นยังไงผมแล้วก็ตอนนี้เพิ่งครบรอบ10 ปีด้วยก็อยากให้ทุกคนกลับมาเล่นกันเยอะๆนะผมก็เป็นเกมที่อยู่คู่กันมานานนะผม ช่องผมนี่ก็คือทำมาตั้งแต่แรกเลยนะผมเกมนี้นะ ก็ เป็นเกมที่ผมรักมากผมแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นตอนนี้ก็คงจะเล่นเป็นนานนะผมก็โอเคไปแล้วผมบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ